งานนี้จะปิดหรือจะขิด ถ้าลูกค้าทำงานกลางคืน นอนตอนกลางวัน แต่เราทำงานกลางวัน และก็นอนตอนกลางคืน โดยเฉพาะกับท่านผู้บริหารระดับสูง บริษัทสิ่งพิมพ์ยักษ์ใหญ่แห่งประเทศไทย ก่อนอื่นต้องจำไว้อย่างหนึ่งว่าไม่มีใครทำงานทั้ง สามร้อยหกสิบห้า วัน ทุกคนต้องมีวันหยุดอยู่แล้ว แต่ปัญหาอยู่ที่ว่า วันหยุดของคุณลูกค้า กับวันหยุดของพ่อค้า จะตรงกันหรือเปล่า อาจจะต้องใช้เวลาวางแผนนัดหมายล่วงหน้าประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ เพื่อให้ตรงกับวันหยุดของคุณลูกค้า หลังจากนั้นต้องระบุเวลาที่แน่นอนและชัดเจน ในวันที่ติดตั้งก็ต้องเตรียมอุปกรณ์และเครื่องมือไปให้พร้อม และนี่เป็นผ้าม่านอีกชนิดหนึ่ง ที่ใช้กั้นระหว่างห้องนอนกับห้องแต่งตัวเล็กๆ และใช้งบประมาณไม่มาก เพียงแค่ใช้รางม่านยึดกับเพดานหรือฝ้า โดยยึดรางม่านเข้ากับโครงของฝ้าหรือเพดาน กรณีที่ไม่มีโครงให้ยึด สามารถใช้พุกระเบิดเพิ่มความแข็งแรงในการติดตั้งได้ หลังจากนั้นก็นำผ้าม่านขึ้นแขวนกับรางม่านที่เตรียมไว้ แต่ส่วนนี้ลูกค้ายังไม่ทำความสะอาด จึงต้องห่อพลาสติกกับผ้าม่านเอาไว้ก่อน